สวัสดีครับ วันนี้ผมมา เล่นเกมให้ดูนิดนึง กับเกม นี่เลย รอแป๊บหนึ่งนะ ให้มันขึ้นชื่อกิ๊ดแป๊บหนึ่ง One Piece Odyssey ครับผมไม่ใช่ Assassin's Creed Odyssey นะครับ อันนี้คือ One Piece Odyssey เป็นเกม พี ซี นะ อันนี้เป็น พี ซี เวอร์ชันนะครับ รู้สึกว่าจะลง พี ห้า ด้วยนะ และที่สำคัญนะ บน พี ซี เวอร์ชันนี้มีภาษาไทยด้วยครับ อ่า ลักษณะของเกมมันก็จะเป็นแนวแนว ผมว่ามันก็จะเป็นกึ่งกึ่ง อาร์ พี จี นะ เอาละ เดี๋ยวน้ามาเล่นให้ดูเลยนะครับ เกมนี้ตอนนี้มีวางจำหน่ายอยู่ใน store ของ Steam นะครับ ราคาก็น่าจะประมาณ พันห้าร้อย มะ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วอะนะ พันห้าร้อยหรือ พันหกร้อยเก้าสิบ เนี่ยราวๆนี้นะครับ หรือ พันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยนะนะจำไม่ได้นะ เป็นเกมใหม่เพิ่งออกเลยครับ เอาละฮะ เล่นเลย ภาษาไทยเลยนะครับ เริ่มเริ่มเลยก็ได้ฮะ เพราะว่ามันก็เริ่มมันเซฟให้อัตโนมัตินะ อันเนี้ยบันทึกอัตโนมัตินะครับ อ่ะ อย่างอย่าเพิ่งไปจุดอื่นนะครับ มาเรามาดูไอ้นี่กันก่อน เมนูของเกมนะครับ เดี๋ยวนะตั้งกล้องให้ตรงๆนิดนึง อ่ะ setting ก่อนนะครับ แล้วมานี่ อ่า เรามาดู การตั้งค่าครับ ในเกมเนี่ย มันปรับ มันเหมือนมันว่ามัน มัน detect เออ ใช้คำว่า detect มัน detect Steam Deck เนี่ย แล้วมันปรับ High ให้เลยนะฮะ เนี่ย มันปรับให้ผมนะ นี่ผมไม่ได้ปรับนะ มันเลือกให้เลยนะครับ ส่วนของ Resolution นี่มันก็ล็อกไว้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย นะ อย่างอื่นมันก็จะเป็น High นะครับ เอ้ย ไม่จบสิ อ่ะ เริ่มเราเล่นเกมเลยนะครับ เป็นภาษาไทยด้วยครับ นี่ดูสิ ตัวหนังสือก็อ่านง่ายดีนะ แต่มันอาจจะตัวเล็กไปนิดนึง เพราะว่าจอเรามันเล็กนะฮะ มันก็ไม่เล็กนะ จอ เจ็ด นิ้วนะครับ Steam Deck แต่เรามาดูกราฟิกกันก่อนครับ มันก็มองเห็นนะฮะ ตัวหนังสือที่จอเนี่ยเวลาเราถือเล่น กราฟิกของเกมนี้เนี่ย เรียกได้ว่าอย่างลื่นอ่ะ นี่คำสั่งในการผจญภัยเราก็ต้องตามหาพวกพ้องก่อนนะครับ ก็คือเรือเราเนี่ยซันนี่เนี่ยมันตกลงมาโดนฟ้าผ่าแล้วตกลงมาในทะเลครับเนี่ยเพื่อนพวกก็กระจายตามหากัน เราก็ต้องไปหาพวกก่อนนะครับเนี่ยผมพาดูกราฟิกก่อนนะ ลื่นไหลโคตรๆอ่ะ แล้วผมว่ามันสวยด้วยนะครับเนี่ย แฟนๆการ์ตูน One Piece น่าจะชอบเลยแหละ เอาล่ะ เรามาดู overlay นิดนึงนะครับ ว่ามันวิ่งขนาดไหนมั่ง ว่ากี่เฟรมอ่า frame rate ก็จะวิ่งประมาณ สี่สิบ กว่านะครับ เพราะเราปรับ high เลยนะ สี่สิบ กว่าเฟรมก็ถือว่าโอเค นี่ อยู่ไหนนาวี
ブルック、俺の帽子。
ผมก็ไม่ใช่แฟนการ์ตูนของ One Piece แบบตัวยงนะครับ ก็แค่พอรู้ๆบ้าง รู้นิดๆหน่อยๆนะฮะ งั้นก็จะพูดกันทางเทคนิคของเกมนะครับ ก็จะบอก สี่สิบห้า เฟรม ในในระดับที่ปรับ high นี่ผมว่ามันโอเคเลยนะ ผมเปิดเสียงนิดนึงนะมุมกล้องก็หมุนนะฮะอันนี้กดวิ่งไปดูสิวออ่ะพูดแบบนี้แหละ เล่นง่ายนะ ตรงที่ว่าเป็นภาษาไทยนะครับ เนี่ย ภารกิจแรกก็คือตามหาพวกพ้อง นะมึงจะตะโกนแข่งกับดนตรีทำไม อ่ะ ไปหาพวกพ้องเลยแล้วกันครับ ตามเนื้อเรื่องเขาเลย ไป วิ่งเข้าไปราวๆสี่สิบห้า เฟรมครับ ซึ่งมันก็ smooth นะ ไม่ถือว่าเลวร้าย
いなくなっちまった奴らが心配だ。
อันนี้ก็จะมีตกไป สามสิบ บ้างนะครับ แต่ไม่ต่ำกว่า สามสิบ แน่นอนฮะ แฟรงกี้ก็บอกว่า ฉันเป็นห่วงคนที่หายไปเหลือเกิน แม่มีซับไทยให้อ่านนะครับ
俺も一緒に行くぜ。
เดี๋ยวผมขอปิดให้โอเวอร์เลยนิดนึงนะ แค่รู้แค่นั้นก็พอแล้วนะครับ เกะกะ เอาละ เลย เริ่มเลย แฟรงกี้เข้ารวมกลุ่มแล้ว ไป ตามหาเพื่อนต่อไป
この辺には見当たらねえな。
โอ้ฉากสวยนะครับ
他の奴らのところに
แต่เราลงไปไม่ได้นะในน้ำ
よし、行こう。
อันนี้เจอออลูฟี่บอกว่าที่นี่ก็ไม่มีหมวกฉันหายไปไหนครับ คือตอนที่ตกลงมาจากท้องฟ้าเนี่ย หมวกหาย ลูฟี่หมวกหายก็ตามหาหมวกด้วย แต่มีคนเก็บไปครับ <laughs> เฮ้นะ spoil นิดนึง เออเรือลำนี้เราใช้ได้ไหมเนี่ย แฟรงกี้ก็บอกว่ามันใช้ไม่ได้แล้วเพราะมันผุแล้วนะ เรือมันเก่าแล้ว โอเค ไปไปต่อ มีเครื่องหมายอะไรที่เป็นลักษณะนี้ฮะ เข้าไป search ได้ครับ กด search กดปุ่ม B ก็จะเป็น search ครับ search ผมว่าปรับ High มันอาจจะเวอร์ไปนิดนึงนะ ถ้าเราปรับสัก medium นะ สมมุตินะครับ ปรับสัก medium เนี่ย อาจจะได้ frame rate ที่ หกสิบ ได้สบายนะครับ แต่ขนาดนี้ผมว่ามันก็โอเคนะ ไม่ได้ขี้เหร่หรอกเนี่ย ลูฟี่นี่ก็เป็นคนชอบกินจริงๆนะครับ เรื่องกินนี่ลูฟี่นี่ชอบมาก เห็นอะไรก็จะกินหมด
ナミスワン。
หมวกฉันคงไม่ได้หล่นไปในน้ำนะ หล่นไปเหมือนกันละมามีคนเก็บแน่นะ spoil อีกแล้ว อ่า คุยกัน
サンジ、いたか、ナミたち。
この辺りには見当たらねえ。
กราฟิกทำดีเลยนะครับ เป็นแนว เป็น ซี จี แบบ cel shade ป่ะ มันก็ไม่ใช่ cel shade สิ มันเขาเกลาแล้วอะมันตัวละครสวยอะเออ สวยเลย ใครชอบ ใครชอบการ์ตูนเรื่อง One Piece เนี่ยมาเล่นนี่ผมว่า โดนอะสำรวจก่อน อ่า มีไม่มีปลาให้กินเลยเหรอ หิวจังเลย หรือคือลูฟี่เนี่ยมันจะกินท่าเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ มันหิวมาก เหมือนตรงนู้นผมเห็นใครยืนอยู่แวบๆวะ อ่า เนี่ยมีเพื่อนอะไรอีกคนหนึ่งเนี่ยวะ ไข่
ナミたちいたか？
เจอนามิหรือเปล่า
いや、
อืม
この辺りには見当たらねえ。
อูซุบอกแถวนี้ไม่มีเห็นไม่เห็นเลยนะ
みんなどこ行っちまったんだ？
ทุกคนไปไหนกันหมดนะ
ここは岩が崩れちまっ。
おい、ウソップ、これサニーの怒りじゃねえか？
โอ้โหมีมีซับภาษาไทยแบบว่ามาจาก
ああ。
มาจากผู้ผลิตเลยนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้มีทีมงานมอสไหนนะฮะ ว้าว
なんだ今の声。
行ってみよう。
บนป่านี่มันก็จะมี monster ด้วยนะครับ
おい待てよルフィ。
อันนี้ก็ได้เข้าร่วมกลุ่มอีกคนนึงแล้ว มันก็จะเหมือนแนวแนว
しかしよ、
อาร์ พี จีเนาะ
今のは一体何が。
しかしよ、
ตามหาพวกพ้องแปลว่ายังหาไม่ครบนะครับไปไปไปวิ่งไปกด
今のは一体何が吠えてたんだ？みんな合流したら、そいつを探しに島を探検だ。
กดนี้จะเป็นวิ่งนะครับ
いや、待てルフィ、おい。
ผมเห็นเพื่อนเราอยู่ตรงนู้นฮะ ถ้ามีสัญลักษณ์แดงๆเนี่ยคือต้องเข้าไปคุยนะครับ จะเป็นเนื้อเรื่องหลัก
この辺りには
โรบินก็บอกว่าอืม
流れ着いていないよ。
ไม่มีใครมาเกยตื้นแถวนี้นะ
全身バラバラ。
หวั่นไหวเลยกู นี่เรื่องของเกมนี่ก็จะเป็นเป็นภาค
雷ので、
ภาคนี้ไปเลยภาคใหม่ไปเลยนะครับหมายถึงว่าไม่ได้ต่อกับเนื้อเรื่องหลักในการ์ตูนเท่าไหร่นะ
今みんなを探すことが。
แต่มันก็มี ผสมผสานนะครับอ่าละเหลือเพื่อนอีกคนนึงไปไปเจอกันให้ครบครบ
この辺、かすかにナミの匂いがするぞ。
ชอปเปอร์บอกว่าได้กลิ่นนะนามิจางๆนะในทางแถวๆนี้แหละ
本当か、チョッパー。
จริงเหรอชอปเปอร์ อยู่ในต้องเข้าถ้ำนี้แล้วนะ
ナミの匂いはこの洞窟に続いてる。
กินนามิเข้าไปในถ้ำนี้ละ กูจะพากเสียงเป็นโดเรมอนทำไมวะเนี่ย
俺たちより先に流れ着いてたのか。ナミさん、今よし、
คุณนามิ
行くぞ。
ลุยกันเลย ลูฟี่บอกลุยเลย อ่ะลุยก็ลุยครับเข้าไปเลยครับอันนี้มันเกมก็กำลังกำลังบันทึกโอ้โหลดโหลดเร็วดีนะ ปึ้งเอาละเข้ามาในถ้ำแล้วโอ้ฉากสวยนะครับกราฟิกบนพื้นก็ทำสวยดีนะ อะไรเนี่ย <laughs> แน่นอนครับนี่คือจุด save ครับ สักหน่อย เพื่อความปลอดภัยในการเล่นเกมครับพวกเรา save ไว้นะฮะ อ่าละออกต่อไปต่อวิ่งไปเลยลุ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 ยเจอใครอีกแล้ว อ่าออกมาแล้วโอ้สวนลิงยักษ์ โอ้กราฟิกสวยดีครับเกมนี้ ไหนว่าลิงยักษ์ หาลิงยักษ์ก่อน อ๋อมี monster ด้วย นี่ไงไอ้ลิงยักษ์ไอ้ลิงส้ม โอ้โห นามิอยู่นี่นี่เอง
こっちに来ないでよ。
โอ้เราก็อยู่ไกลจาก
おい、何が大変だ。
จากจากนามินะครับอ่า
ルフィ、助けよう。
ลูฟี่ไปช่วยกันไป ได้เลย เอาละครับ โอ้โห ช่วยนามิจากสัตว์ป่า โอ้โห กราฟิกครับ คุณดูกราฟิก พวกหญ้าดิ สวยจังเลย นี่ผมเดินช้าๆให้ดู นี่ slow สวยดีนะครับ โอ้ ทำฉาก จากตรงนี้ไปไม่ได้นะเนี่ย ต้องอ้อมไปสินะ ไปทางนี้ไม่ได้เหรอ เหมือน เหมือนทางนี้น่าจะไปได้อะ อ๋อ
道がねえ。
ทางนี้ไม่ได้ลูฟี่ไปทางโน้น
ルフィ、反対側だ。
อ่า จ้ะ ไปทางนี้นะจ๊ะ วิ่งเลย กด แอล ที เพื่อเล็งเป้า แล้วกด อาร์ ที เพื่อใช้ อ่ะ ลองดูสิ แอล ที เล็งเป้ากด อาร์ ที ใช้ โอ้ย ยืดแขนแล้ว
行くぞ。
อ๋อ ยืดแขนครับ ยืดแขน กด A กระโดดข้ามไปเลย ฮึบ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้น้ามองไม่เห็นไงเลยต้องยื่นหน้าเข้าไปครับ แก่แล้วไม่มีอะไรดีเลยคุณ ดีอย่างเดียวผมมาแก่แล้วมีดีอยู่อย่างเดียวคือหล่อขึ้น <laughs> เขาจะเกลียดกูกันก็เพราะอย่างเงี้ยแหละไอ้นะเอ้ยมึง อ่า อะไรวะเนี่ย เอออะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ เหมือนกับจะเป็นอันเดียวกันที่อยู่ตรงนู้นนะ เจอเห็ดด้วย น่ะ กูว่าแล้ว ลูฟี่มันจะกินเห็ดอีกแล้วครับ เอาละ ไม่เป็นไร เล็ง ยืดแขน โหลดโดดข้ามไปเลย โอ้โห อ่า เขาจะบอกเกี่ยวกับเรื่องไอเทมนะครับ ถ้าเป็นไอเทมที่มันเรืองแสงเนี่ย โอ้ ก้น ก้นเก็บแอปเปิลด้วย ไอเทมที่เป็นเรืองแสงอย่างเงี้ย โอ้ เราทุบเอาได้ ทุบเลย แล้วก็เก็บ นี่แน่ เอามือยาวๆ สอยให้ร่วง อ๋อ มีอะไรคล้ายๆรูปปั้นด้วยนะ ไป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  โอ้ ดีจังเลยครับ เป็นภาษาไทยเลยนะฮะ แม่แฟนๆเกมนี้นี่ผมไม่อยากให้เขาพลาดกันเลยนะครับ กระโดด อ๋อ มันปีนเว้ย อ่า ขึ้นมาข้างบนนี้ เป็นอีกเนื้อเรื่องนึงแล้วครับ <laughs> มึงโผล่มาอย่างนี้ เอาละครับ คราวนี้เราจะเข้าสู่โหมด โหมดต่อสู้แล้วนะ ของเกมนี้แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นแบบไหนนะ นี่ ดูเลย นี่ฮะ มันก็เหมือนแนว อาร์ พี จี นะ แต่สวยชิบเป่งเลยกราฟิก
さっさと追っ払ってナミさんを助けに行くぞ。
โอ้โห แม่งเลือกเยอะแยะเลย กูตาลายแล้วว่ะ นี่แน่ต่อยเข้าไปครับ โอ้ทีเดียวตายเลยลูฟี่โคตรโหด นี่แน่เตะ
何が起きてももうどう
อุซุป ยิงเข้าไปนี่ไม่ตายไว้อุซุป อุซุปไม่ได้นะอุซุป โดนตีนโอ้โหอุซุปโดนก็โอ้โหสองร้อยเลยเว้ยเฮ้ย
やるってんだな。
นี่แน่ทีเดียวไม่ตายอีกโอ้ ไปนี่แน่ทีเดียวครับ
さ、
เรียบร้อยนะโอ้โห
ディナーの準備に取り掛かるとするか。
อ่าผ่านแล้วไปไปไปต่อไปต่อ
なんで急に襲いかかってきやがった。
俺たちは別に何もしてねえぞ。
ตรงนี้มีอะไร มาแล้วมาเป็นเนื้อเรื่องอีกแล้ว ไอ้นี่โผล่มาอีกข้างหลังอีกแล้วแม่ต้องสู้อีกแล้วนะครับ มันมีท่าพิเศษด้วยนะ
まだ来るのか。よっぽど俺たちのことが気に入らねえみてえだな。
เดี๋ยวก่อนนะการใช้ทักษะนี่ไง นี่มีทักษะด้วยครับ
ゴムゴム。
นี่ใช้ท่าไม้ตาย อย่าหมัดล่วง ตายโม ลูฟี่คนเดียวปราบเกลียบ
終わった。
โอ้โหนี่ใครใครชอบการ์ตูน One Piece นี่
あいつら
เขาต้องเล่นเลยนะครับเกมเนี้ย
海賊出ていけって言ってた。
อ่า ฮ่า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 
嫌われたもんだな。
さあな、
โอ้ยมีอะไรให้เก็บ
今はナミさんを助けるのが先だ。
โอ้กว่ากูจะไปถึงตรงโน้น
そうだな、行くぞ。
ไปครับกระโดดข้ามไป วิ่งเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวนะลืมละลืมลืมกดวิ่ง โอ้ดูสิมีเรืออยู่ตรงนั้นด้วย โอ้ของอีกแล้วเก็บไปก่อนครับเกิดอะไร ฮะฮะเพนกวิน เข้าไปลุยกับเพนกวินเลย
チョッパー、
เอ๊ะจะนี่ก็ดู
こいつも俺。
いや、
ดูไม่ค่อยเหมือนตัวร้ายนะ
腹減ったって言
敵意はなさそう。
มันหิวอะสิอ๋อหิวหิว เอ้ยอูซุปเข้าไปทำไมเรา
それなら道を開けてもらおうぜ。
เอ้ยถ้างั้นนายก็เปิดทางให้พวกเราสิ
待って、ウソップ。
เดี๋ยวอูซุป
どうしたチョッパー。
มีอะไรเหรอชอปเปอร์
敵意はないけど、
มันไม่เห็นเราเป็นศัตรูก็จริง
食欲はあるみたいだ。
แต่มันหิวนะเว้ย อ่ะมันจะแดกมึงแล้วล่ะครับอูซุปว้ายอูซุป โดนเละเลยอูซุปมึงเออโดนไฟช็อต เร็วไปช่วยอูซุปกันพวกเรา เหมือนกูเล่นเกม Final Fantasy ยังไงไม่รู้เลยวะเฮ้ย อูซุปตอนนี้
ウソップが食べられるぞ。
โดนล้อมอยู่นะครับ เราต้องช่วยอูซุปให้ได้ก่อน ไม่งั้นเราจะ ไม่งั้น อูซุปตายแน่นอนฮะ ไอ้เพนกวินนี่ก็
俺の仲間に手出すんじゃねえ。
ดูไม่ธรรมดาเลยนะครับ ไอ้เพนกวินเนี่ย
ゴムゴムのピストル。
โดนอีก โอ้โห เลือด เลือดลดเพียบเลยครับ
今行く。ムートンショット。
นี่เนี่ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ผัดโดนตีที่เป็นพันเลยนะครับ
待ってろ、必ず助けるからな。これで元気になるぞ。
นี่ ต้องให้ชอปเปอร์ครับ ฮิวให้ ไม่งั้นไอ้นี่ตายแน่ ฉันจะตายอยู่แล้ว ขยับตัวไม่ได้
一人残らず下ろしてやる。かかってこい。ムートンショット。効かねえな。
อ้าว เฮ้ย ตายเลยเปล่าวะ เฮ้ย
ゴムゴムのピストル。
อ่า ตายไปตัวแล้วครับ ยู
死なせない。俺が必ず助ける。これで元気になるぞ。
ฟื้นพลังให้เพื่อนก่อนครับ โอ้โห เกือบตายฮะ ไม่ได้ฮะ โอ้โห โดนอีกแล้ว วางแผนดีๆนะครับ อันนี้
ピヨピヨピヨ。
มึงตัวแข็งนะไม่ยอม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา เอาท่าพิเศษเลย
ムートンショット。
ตายยัง เออ เหลือตัวเดียวแล้วมึง โอ้โห ไอ้เพนกวินนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม โอ้ย ท่าพิเศษ ตายเลยมึง ซันจิ เออ เวรกรรม กู กูทำเพื่อนตาย กระโดดไปอัดลุยแม่งเลย ตีแน่มึง ไอ้เพนกวิน
死なせない。俺が必ず助ける。
เฮ้ย มันชุบชีวิตได้เปล่าวะ อ่า เพื่อนตายชุบชีวิตไม่ได้เลยเว้ย เฮ้ย โหดเว้ย เดี๋ยวนะ เอาใหม่ เฮ้ย อ่านก่อน ไม่ใช่ แม่งเป็นท่าโจมตีทั้งนั้นเลย ชุบชีวิต ไม่ใช่ชุบชีวิต เติม
これで元気になるよ。
เติมเลือดให้อูซุปก่อน
ピヨピヨピヨ。
โอ้ย จะหมดสติอีกแล้ว
しっしっし、
เอาละมึง
まとめてぶん殴ればいいんだろ。ゴムゴムの
พลังหมัด ไม่นะมึงทีเดียวตายไปเลย จบเรื่อง อ่ะไอ้นี่หายไปดี เอาแล้วแล้วซันจิกูล่ะ
怖かった。
ไนซ์ปลดล็อกพื้นที่ยูซุปบนได้ค่า เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น อ่าเวรกรรมแล้วซันจิล่ะ
食われるところだった。
あ。
いや、怖いわ。
เฮ้ย เกมนี้มันถ้าเพื่อนตายมันตายเลยเปล่าวะ นั่นมันไฟเอ็มเบม อ่าซันจิฟื้นกลับคืนมานะครับ แต่ค่า เอ็กซ์ พี เมื่อกี้ก็ไม่ได้ไปนะครับ เอาละครับ โอ้โห เป็นไง เกมดีไหม เกมดีนะครับ สนุกดี นี่เป็นภาษาไทยด้วย ยิ่ง ยิ่งเล่นไปอ่านไปยิ่งเพลินอ่ะ สนุกเลยล่ะ ที่สำคัญก็พกเล่นได้ด้วยนะครับ อ่า ส่วนเรื่องกราฟิกเนี่ยนะ แนะนำว่าถ้ามันปรับได้ไหมจากตรงนี้ ลอง ลองดูนะ ลองดูนะ พวกเราไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว เรามาตองลองปรับกราฟิกกันดูนะครับ ปรับเป็น medium นะ ลองปรับ medium ให้หมดเลย อ่ะ ลองดูนะ นี่เป็น medium แล้วนะครับ แล้วเรามาดูค่า overlay ใหม่ เอ้ย overlay ไปสามดิ จะได้เห็น สองก็พออ่ะ วิ่งเป็นไงบ้าง ก็ได้ขึ้นมา สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด เองเว้ย ปรับ medium ก็สวยอยู่นะ แต่ไหนๆฮะ เล่นทั้งทีปรับ High ไปนั่นแหละ แต่ผมว่า VSync ผมเป็น Off ดีกว่า นี่ก็ frame rate ก็จะตกลงมาหน่อย เมื่อกี้จาก สี่สิบเจ็ด ลงมาเหลือ สี่สิบสอง สี่สิบ เห็นไหมครับ อ่า ก็แต่ก็ยังสวยอยู่อ่ะ เกมก็ยังสวยอยู่นะครับ เล่นแบบนี้ก็ได้นะ หายก็ยังได้อยู่นะ
な
เอาละใกล้แล้วนะ ใกล้ ใกล้ถึงจุดที่เราจะไปช่วยเพื่อนแล้วนะ
匂いがしてる。間違いない。
อ้าว ยี่สิบกว่านาทีแล้วเหรอนี่ยี่สิบสี่นาทีแล้วนะครับแหมสนุกทีเดียวนะครับ วันนี้ก็มาพรีวิว รีวิวให้ดูนะครับว่า เล่นเกมให้ดูนิดนึง นิดนึงของน้าก็ปาไป ยี่สิบ นาทีแล้ว ว่าเกมนี้ เล่นบน Steam Deck ลื่นไหม กราฟิกสวยไหม แล้วก็ที่สำคัญคือมีภาษาไทยมาตั้งแต่ ซื้อมาเลยนะครับ ถ้าซื้อมาก็มีภาษาไทยเลย ไม่จำเป็น ต้องไปหาโหลด patch ที่ไหนมาแก้นะครับ เอาละครับ ถ้า คุณชอบวิดีโอลักษณะนี้ ที่น้ามารีวิวอย่างนี้นะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้าด้วยนะ แล้วถ้ามี โฆษณาขึ้นมานะ ก็รบกวนช่วยกันดูนิดนึงนะฮะ กดดูโฆษณานิดนึง อดทนนิดนึงนะครับ ไม่กี่นาที ช่วยนานะมันนาก็จะได้ตังค์นะครับ เพราะตอนนี้ก็ มีรายได้จาก YouTube อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทนะ ที่กูทำวิดีโอมาเพียบเลยเนี่ย เพิ่งมีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ <laughs> ไม่ต้องซีเรียสนะ ไม่ต้องซีเรียสนะ ถ้าเกิดอยากจะกดข้ามก็กดข้ามไปเถอะ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดดูอยากจะช่วยนะจริงๆก็กดดูได้ แค่นั้นเองนะ สบายๆนะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าผมก็ตั้งใจทำเพื่อเอามาให้พวกท่านน่ะได้รับชมกันอยู่แล้วนะครับ เอาละครับ ถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะ อย่างที่กล่าวไว้ วันนี้ นะก็ขอจบ รีวิวเล่นเกมให้ดูนิดนึงกับ One Piece Odyssey นะ เพียงเท่านี้นะ และเหมือนเดิมนะครับ ผมนั้น รักพวกคุณทุกๆคนเลยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่กับเกมถัดไปนะ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะไปเล่นต่อละ ชอบกราฟิกหญ้าตรงเนี้ย สวยดี